แล้วก็ จะมี ซุป ซุปคนละถ้วยนะคะ ซุปค่ะร้อนๆซุป จะออกเสิร์ฟนะ ไป market มาก็ยังไม่เอาของออกจาก market เลย รอขนมปังปิ้ง ไอที่ปิ้งใหม่สุกนะ ค่ะแวะมาทานมื้อเช้ากับ Chanisara ได้ค่ะเมนูง่ายๆนะคะ อืมขนมปังเด้ง ไม่เขาจะบอกเอ๊ะทำไมมันปิ้งบ่อยจังวะอ๋อมันไหม้ไงเลยปิ้งใหม่ อันนี้กำลังร้อนๆนะเนี่ยประมาณนี้นะ ได้ละ เดี๋ยว Chanisara กินสองชิ้นนะคะส่วนเขาก็กินชิ้นเดียวค่ะ จะออกเสิร์ฟแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วเขาก็จะขายมะโกมะโมตามมานะคะ เสียงเขาขายสินสินค้าผลไม้เนาะ เมนูอาหารเนาะ รู้สึกว่าในครัว ไม่ค่อยเลอะสักเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเอานี้ออกเสิร์ฟก่อนนะ
Auf der Höhen der Hilfskonvois oder in der Nähe der Hilfskonvois. G H F, die Gaza Humanitarian Foundation, ist eine umstrittene von Israel.
จะทยอยเอาไปเสิร์ฟนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกการเข้ามารับชม ไฮไลท์นี้นะคะเข้ามา subscribe กดไลค์กดใจให้นะ มาทานมื้อเช้าด้วยกันจ้า จะเอาทยอยเอาไปเสิร์ฟไปเด้อ ค่ะซุปค่ะซุป ค่อยๆเดินนะค่อยๆเดิน ค่ะเราก็ตามด้วย นี่เลยจ้าออกไปเสิร์ฟ มะเขือเทศกับไข่ดาว ค่ะกำลังจะทานมื้อเช้าค่ะ แวะก็มาส่งกำลังใจให้ได้เด้อ ก็จะเอา เนยพวกครีมที่เขาทาขนมปังเนาะ เอามาตั้งบนโต๊ะนะ เพื่อนๆหน้าตาอาหารเนาะ มื้อเช้านะคะ ก็ไม่ได้อะไรมากมายนะคะ มีซุป คนละถ้วยขนมปังที่สลาเอาสองชิ้นนะคะกลัวไม่อิ่ม ค่ะแวะเข้ามาส่งกำลังใจได้ subscribe กดไลค์กดใจเติมกำลังใจให้กันได้ค่ะ ค่ะก็กำลังจะทานมื้อเช้าด้วยค่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆอยู่กับ เมนูเช้าของ Chanisara ก่อนทานง่ายอยู่ง่ายค่ะกินง่ายด้วย เดี๋ยวเดินไปปิดตู้ก่อนนะ ก็จะเป็นกล้องหน้านะคะที่เนี้ย เก็บปรับระดับแบบ มารับชมเจ้าของบ้านคนงามกำลังจะทานอาหาร